มาถึงเรื่องนี้นะฮะกสทช นะครับผมก็จะมีการยืดจ่ายนะครับเวลาของทีวีดิจิตอล
ค่ะ ค่ะ
เรื่องราวเป็นยังไงนะครับลองติดตามดูครับข่าวนี้ อ่ะน่าจะเป็นข่าวดีนะครับเมื่อทางบอร์ดนะครับกสทชเห็นพ้องต้องกันครับว่าสมควรมีการเลื่อนจ่ายเงินค่าประมูลทีวีดิจิทัลนะครับหลังจากที่ผู้ประกอบการโทรทัศน์ระบบดิจิทัลนะฮะเสนอเรื่องการผ่อนผันหรือว่าขยายระยะเวลาการชำระเงินค่าธรรมเนียมใบอนุญาตทีวีดิจิทัลงวดที่สองจำนวนถึง แปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาทนะครับ โดยสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมนะครับแห่งชาติกสทชเนี่ยนะฮะได้มีการทำหนังสือสอบถามความคิดเห็นจากกระทรวงการคลังต่อแนวการพิจารณาดังกล่าวว่า
ซึ่งทางนายฐากรตันทสิทธิ์เลขาธิการกสทช.เปิดเผยนะคะบอกว่าบอร์ดกสทช.ได้พิจารณาเหตุผลและความจำเป็นในการเลื่อนการชำระเงินค่าประมูลทีวีดิจิทัลเพราะว่าสถานการณ์ในปีที่ผ่านมาเนี่ยถึงปัจจุบันนะคะโดยพบว่าการประกอบกิจการทีวีดิจิทัลได้รับผลกระทบจากสภาพเศรษฐกิจตกต่ำเหตุการณ์ชุมนุมทางการเมืองการขยายโครงข่ายทีวีดิจิทัลเนี่ยยังไม่เป็นไปตามแผนค่ะ
ครับ นะครับดังนั้นที่ประชุมนะครับกสทช.ก็เลยมีมติเห็นชอบเจ็ดเสียงสำหรับการให้เลื่อนการชำระค่าประมูลทีวีดิจิทัลออกไปหนึ่งปีนะครับโดยให้นำข้อสังเกตของกรรมการกสทช.เนี่ยไปรับฟังความคิดเห็นสาธารณะแล้วให้เสร็จภายในสิบห้าวันประกอบไปด้วยสี่ประเด็นด้วยกันนะครับประเด็นแรกครับผมการเลื่อนการชำระค่าประมูลทีวีดิจิทัลออกไปหนึ่งปีเพราะว่างวดที่เฉพาะงวดที่สองเท่านั้นนะครับจากนั้นก็เรียกเก็บงวดที่สองและงวดที่สามพร้อมกันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มากันที่ข้อที่สองนะครับเลื่อนการชำระการประมูลทีวีดิจิตอลของทุกงวดออกไปหนึ่งปีหรือว่าตามประกาศกำหนดให้ผู้ชนะประมูลทีวีดิจิตอลจ่ายเงินครบนะครับประมูลทั้งหมดเนี่ยรวมทั้งหมดหกงวดหกปีก็จะเลื่อนไปหนึ่งปีนะครับเท่ากับการจ่ายประมูลครบภายในปีที่เจ็ดนั่นเองครับ
ซึ่งข้อถัดมานะคะข้อที่สามค่ะแนวทางการคิดดอกเบี้ยระหว่างเลื่อนชำระการประมูลงวดที่สองนะคะก็จะคิดอัตราดอกเบี้ยตามประกาศของธนาคารแห่งประเทศไทยข้อที่สี่กำหนดเงื่อนไขให้ผู้ประกอบการต้องทำการช่วยเหลือผู้บริโภคหลังจากได้รับการผ่อนผันเลื่อนจ่ายไปหนึ่งปีทั้งนี้ที่ประชุมกสทช.ส่วนใหญ่เห็นด้วยกับแนวทางเลื่อนจ่ายทุกงวดหนึ่งปีแต่เปิดแนวทางการหารือการเลื่อนจ่ายเฉพาะงวดที่สองไว้ด้วยเช่นกันเนื่องจากสถานการณ์เศรษฐกิจในปีหน้าอาจกลับมาฟื้นตัวและทีวีดิจิทัลมีผลประกอบการที่ดีขณะที่แนวทางการเรียกเก็บดอกเบี้ยช่วงที่เลื่อนจ่ายเงินงวดที่สองหากไม่เรียกเก็บก็อาจจะถูกมองว่าเป็นการเอื้อประโยชน์ภาคเอกชนค่ะ
ทั้งนี้นะครับจะเปิดรับฟังความคิดเห็นสาธารณะจากทุกฝ่ายนะครับเพื่อกำหนดเป็นแนวทางการดำเนินต่อไปโดยหลังจากฟังความคิดเห็นภายใน สิบห้า วันครับสำนักงานก็จะเสนอให้บอร์ดกสทช.เนี่ยพิจารณาในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ก่อนกำหนดจ่ายค่าประมูลงวดสองนะครับในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้ครับ
ทางนี้นางจำนันสิริตานนายกสมาพันธ์สมาคมวิชาชีพวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์กล่าวว่าการดำเนินงานของผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลปัจจุบันได้รับผลกระทบจากนโยบายของกสทช.ที่ไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ก่อนการประมูลทั้งการขยายโครงข่ายการแจกคูปองสนับสนุนครัวเรือนไทยรับชมทีวีดิจิทัลดังนั้นผู้ประกอบการจึงขอให้กสทช.พิจารณาผ่อนผันการจ่ายเงินประมูลทีวีดิจิทัลเพื่อรอให้โครงข่ายสถานีหลักและสถานีส่งเสริมติดตั้งอุปกรณ์ส่งสัญญาณครอบคลุมทั่วประเทศส่งผลทีวีดิจิทัลมีฐานผู้ชมเพิ่มขึ้นและมีโอกาสหารายได้จากโฆษณาค่ะ
นะครับนอกจากนี้ยังไม่เห็นด้วยกับแนวทางการเรียกเก็บดอกเบี้ยนะฮะช่วงที่มีการเลื่อนจ่ายการประมูลเพราะถือว่าเป็นภาระต้นทุนของผู้ประกอบการนะฮะที่ได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวครับซึ่งจากหลายความคิดเห็นนะครับเห็นว่าแนวทางนี้น่าจะเป็นการต่ออายุให้กับผู้ประกอบการที่ประสบกับปัญหาภาระต้นทุนให้สามารถยังหายใจต่อไปได้เพราะการเลื่อนการจ่ายเงินนะครับจะทำให้ผู้ประกอบการมีเงินทุนหมุนเวียนมาใช้พัฒนาและซื้อคอนเทนต์และส่งผลดีต่อเรตติ้งซึ่งจะช่วยดึงรายได้การโฆษณาเข้ามาครับ
ก็ต้องรอดูถึงผลสรุปกันต่อไปนะคะ
แต่ว่าดีถ้าผมมองว่าถ้าไม่รีบใช้เงินนะก็ต้องให้เวลาหน่อยเพราะโอ้โหเงินมันมหาศาลจริงๆและช่องก็เพิ่งเริ่มและการแข่งขันก็สูง
อืม อืม ใช่แล้วนะคะอ่ะช่วงหน้า
ครับผมครับ
Inside Asia ค่ะ